On the land and in
เมื่อห้องนอนกลายเป็นโรงหนัง โอ้โห ถ้าพูดไปใครจะเชื่อ แต่เชื่อเถอะค่ะทุกคนวันนี้คือภาพและเสียงจากโปรเจคเตอร์เพียงตัวเดียวเท่านั้น ทุกคนเหมียวตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากๆ เมื่อวานเพิ่งได้ของนะคะ แล้วรีบถ่ายคลิปแล้วตัดมาลงเลยเหมียวนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังในโรงมากๆ แต่พอย้ายกลับมาอยู่บ้านมันก็ feel ต่างจังหวัดอะเนาะ ถ้าอยากจะดูหนังสักเรื่องก็คือต้องขับรถเข้าไปในเมืองซึ่งมันก็ไกลอะเนาะหลังๆ ก็เลยไม่ค่อยได้ดู ทุกคนแล้วเหมียวก็ได้ไปเจอรีวิวเจ้าโปรเจคเตอร์ Wanbo ตัวเนี้ยพอได้เห็นครั้งแรกปุ๊บกิเลสมาทันที คือไอเดียมันพุ่งเลยค่ะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราสามารถเปลี่ยนห้องนอนเราเนี่ยให้กลายเป็นโรงหนังแล้วนั่งดูได้ทุกวันเนี่ยมันจะฟินขนาดไหนพอคิดได้แบบนั้นแล้วอีกไม่กี่วันถัดมาก็มีของมาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมียวตัดสินใจซื้อไม่ยากนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออ่ะมีรับประกันให้ หนึ่ง ปี แล้วการฉายภาพนะคะ ความละเอียดสูงมากสามารถรองรับได้ถึง โฟร์ เค เลยนะ แล้วยังมีแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับดูหนังติดมากับตัวเครื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Prime Video แล้วที่สำคัญนะคะ มีลำโพงในตัวระบบเสียงคือจึ้งมากลอง